ที่ฮิตมากๆและยังไม่มีคือสีลูกกวาดครับ สายหลักๆของนก forpus จำง่ายๆก่อนเลยคือมันมีแค่สองสายครับซีรีส์ blue ก็คือสีฟ้า ซีรีส์ green สีเขียว แค่นี้เองสองสายเนี้ยเป็นสายหลักๆของนก forpus ที่ฮิตมากๆและยังไม่มีคือสีลูกกวาดครับ สีลูกกวาด คือตัวตัวนก forpus เนี่ยครับเขาจะไม่มีสีที่ฉูดฉาดเขาจะเด่นในเรื่องสีอ่อนหวานละมุนสีพาสเทลอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นสีจัดๆของ forpus เนี่ย จะน้อยทีเนี้ยคนที่นิยมสีนกสวยๆอ่ะก็เลยชอบสีแนวลูกกวาดที่เขาเพิ่งทำขึ้นมากันแล้วก็ไม่ได้เพิ่งทำสีก็ทำมานานแล้วแล้วก็ฮิตมานานแล้วแล้วปัจจุบันก็ยัง ก็ยังนิยมอยู่อะไรเงี้ยครับสีลูกกวาด สีลูกกวาดเนี่ยน่าจะเกิดจาก สี สายของ pied ครับ pied ก็คือด่าง ทีนี้เขาก็จะมีด่างมากด่างน้อยแล้วรวมถึงก็มีมีสีเว้นที่ไว้สำหรับสีเดิมด้วยก็คือมันก็จะลายลายลายแล้วก็มีหลายๆสีอยู่ในตัวแล้วก็จะมี turquoise ด้วย ตัวที่สีจะจัดก็เกิดจากการที่เอามา breed ทับกันไปเรื่อยๆพัฒนาให้มันสีจัดขึ้นจัดขึ้นจัดขึ้นเนี่ย